นี่ เอาเลย
เราขอบคุณนะ
นี่นะ ตายแล้ว เราเราแอบขอเขาแล้วนะ
โอ้ ย
โอ้ย
อันนี้ที่สวนมีรัก
ที่สวนมีรักเมื่อคืนเราพักที่นี่ที่นี่เลยหนูดูนี่เลยเมื่อคืนเราพักที่นี่บอกตรงๆว่าบรรยากาศสุดยอดเที่ยงคืนยังนั่งเมากันอยู่เลยห้องนอนสะอาดมากผ้าปูที่นอนสีขาวเป็นดั่งใจเราชอบเลยนะคะห้องน้ำห้องอะไรหอมสะอาดจริงๆมีรักอำเภอคลองหาดดูวิวค่ะท่านผู้ชมค่ะหลักร้อยล้านพันล้านเลยนะคะเป็นวิวที่สวยมากๆนี่ให้ดูเลยที่สำคัญเราชอบที่สุดเรามากอหน่อไม้กันเนี่ย แอดน้องเข้าไปแล้วแล้วก็ต้องขอขอบคุณลูกสาวน้องนกนิพาวดีนะคะที่จ่ายค่าห้องให้แม่อีกแล้วมีไวน์ให้หนึ่งขวดบอกแม่ <laughs> มีไวน์ให้ด้วยน่ารักมาก
โอ้มีหน่อไม้ด้วยค่ะ
มีหน่อไม้ให้ด้วยนี่มีเยอะเลย ขอเขาด้วย
โอ้ยน้องสะใจจังเลย
ตายแล้วเนี่ยถ้าเราไม่เก็บมันจะต้องเป็นกอไผ่ของเขาคิดดูว่าเจ้าของเขาทรมานจิตใจมากแค่ไหนแต่ไม่เป็นไรหรอกเราชอบทรมานคนวายวายหมดหมดหมด